วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่เมกาบางนานะคะ ต้องบอกเลยว่า underarmour นะเขา reopen ใหม่นะคะ ต้องบอกว่าไฉไลมากๆนะคะ โดยเฉพาะตรงนี้ โอ้นี่เลยลายไทยเก๋มาก underarmour นะคะ ให้ดูว่าเป็นเอกลักษณ์ของเราคือยักษ์ ดูแม้แต่ยักษ์ยังใส่ underarmour เลยค่ะ สวยมากๆเลยที่ช็อปนี้ นอกจากลายไทยที่เราเห็นนะคะ ที่นี่ยังพิเศษกว่าช็อปอื่นๆนะคะ เพราะว่ามีเสื้อผ้าอุปกรณ์ของเด็กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายคือเยอะมากๆและพิเศษมากๆนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูที่ underarmour ที่เมกาบางนาได้ และยังไม่พอ บอกเลยว่าเครื่องออกกำลังกายของผู้ชายเนี่ยเยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าวิ่ง ใครจะชอบทั้งวิ่งเอยทั้งตีเทนนิสเอยตีกอล์ฟเอยต้องบอกว่าครบมากๆนะคะ ใครมาที่นี่ช็อปเดียวคือช็อปได้จุใจมาก ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเอยชุดออกกำลังกายเอยโอ้โห มีแต่เท่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะถ้าใครสนใจมาที่นี่ได้นะคะ แล้วก็มาถึงโซนโปรดของซาร่านะคะ ต้องบอกว่าเป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายสำหรับผู้หญิงนะคะ ที่ซาร่าใส่ออกไปกำลังกายเป็นประจำนะคะไม่ว่าจะเป็นเลกกิ้งหรือเป็น sport bra หรือว่าจะรองเท้า หรือว่าจะชุดออกกำลังกายต่างๆนะคะ มีให้เลือกเยอะมาก ในส่วนของ sport bra นะคะ ที่ซาร่าใส่ออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ ก็จะมี 3 ระดับให้กันนะคะ ก็จะมีรุ่น High นะคะ Medium แล้วก็มีรุ่น Light นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นเราจะออกกำลังกายหนักขนาดไหนนะคะ ก็ในส่วนของเลกกิ้งนะคะ ก็จะมี 3 ระดับเช่นกันค่ะ ก็จะมี Caprice นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบช่วงข้อสั้นนะคะ แล้วก็จะมีแบบ soft นะคะ ก็จะมีช่องว่างระหว่างหน้าแข้งตรงนี้นะคะ และอันสุดท้ายก็คือเลกกิ้งอันนี้ก็จะเป็นแบบเต็มตัว เรามีแบบให้เลือก สำหรับคนที่อยากออกกำลังกายนะคะ ก็สนใจมาดูที่ underarmour ที่เมกาบางนาชั้น 2 ได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมีกิจกรรมสนุกๆให้ทุกคนได้มาลุ้นกันนะคะ รอติดตามซาร่าได้เลยค่ะ